แม้แต่หลวงพ่อเองเวลาปฏิบัติธรรมใหม่ๆใหม่ๆมันก็มืดๆแต่มันนึกไม่ออก แต่คุณยายท่านสอนว่าให้ค่อยๆนึก ปกติเป็นคนใจร้อน ทำอะไรมันอยากจะให้ได้ทีเดียวเลย เพราะฉะนั้นก็นั่งไปก็ปวดหัวไปนะ เพราะว่าพยายามที่จะเค้นภาพให้มันเกิดขึ้น เมื่อมันไม่เกิดก็โมโห นั่งแบบโมโหโทโส นั่งไปกลุ้มไปเรื่อยๆ ปวดหัว พอต่อมาก็เลยเบื่อ นั่งไม่ได้ผล พอเบื่อก็บ่น บ่นให้คุณยายท่านทราบ นั่งไม่เห็นเห็นอะไรเลย บุญคงน้อยมั้งไม่เห็นเนี่ย พอบ่นก็เห็นท่านนั่งยิ้มยิ้มเห็นท่านว่าอะไร เห็นคุณยายท่านยิ้มยิ้มกับหลวงพ่อนะจ๊ะ ไม่เห็นท่านเบื่อนะ ท่านก็ฟังหลวงพ่อบ่นลำพึงลำพันไป น้อยเนื้อต่ำใจ พอท่านเห็นหลวงพ่อลำพึงลำพันจนกระทั่งหมดอารมณ์ลำพึงแล้วนะ ท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วท่านก็ บอกว่าคุณต้องทำใจเย็นเย็น ถ้าใจเย็นเดี๋ยวจะเห็นภาพ เพราะการเห็นภายในนั้นน่ะมันแตกต่างจากภายนอก ภาพมันจะค่อยๆเกิดค่อยๆเห็นค่อยๆเป็นคุณตั้งใจเย็นๆทำให้อารมณ์ดีสิอารมณ์สบาย นั่งธรรมะละมาหะแสวงหาอารมณ์ดีอารมณ์สบาย ไม่ใช่มานั่งแบบโมโหโทโสฉุนเฉียวเจ้าอารมณ์อะไรอย่างนั้น มันผิดวิธี ในสุด ก็นั่งกันไปอย่างนั้นเชื่อท่านมั่งไม่เชื่อมั่งแต่ก็เคารพท่านน่ะนะ ก็นั่งกันไปจนกระทั่งทำด้วยวิธีการที่เราทำแล้วมันไม่ได้ผล ก็เลยวันนั้นนั่งเฉยๆไม่เอาอะไรทั้งสิ้นดวงก็ไม่เอาองค์พระก็ไม่เอาเพราะไปเค้นภาพแล้วมันไม่เกิด นั่งเฉยๆตอนแรกๆก็ภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ ตอนหลังก็ขี้เกียจภาวนาก็นั่งเฉยๆตอนแรกมันก็ฟุ้งมาก แล้วก็ฟุ้งน้อย อยู่ๆไปมันอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยมันไม่ฟุ้ง ใจมันนิ่งเฉย มันนิ่งมันไปเองอ่ะนิ่ง ตอนนี้ตัวโล่งเลย ขนลุกสู้เลยตัวโล่ง ตัวโปร่งเบาสบายก็ทำเฉยๆงั้นน่ะ เพราะไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็เฉยๆทำเป็นไม่สนใจมัน พอทำเป็นไม่สนใจมันแปลกทีเดียวไอ้ของภายในเนี่ย ถ้าทำเป็นสนใจแล้วมันไม่เกิด พอทำเป็นไม่สนใจคราวนี้มันเกิดเลยเนี่ย โล่งโปร่งเบาสบายแสงสว่างเกิดแล้วตอนนี้ ดีใจเนื้อเต้นทีเดียวเห็นแสงสว่างแล้วโอ้แสงสว่างอะไรมันเกิดภายในได้ มันไม่ใช่ภายในท้องมันภายในที่โล่งๆว่างๆเกิดสว่าง แล้วมันก็สว่างเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ทำเฉยๆไปเรื่อยๆมันก็วูบเข้าไปเห็นดวงธรรมเลยแล้วก็ เห็นองค์พระตอนนี้มีความสุขจังเลย สุขจังเลยถึงตอนนี้นะจ๊ะสุขจังเลย หลวงพ่ออยากให้ลูกๆทั้งหลายทั้งภายในและต่างประเทศสุขจังเลยเพราะฉะนั้นทำอย่างนี้นะจ๊ะ